ฉะชี้ชัด คนร้ายเป็นใคร สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ แก๊งจำปาเปิดเผย พร้อมเพรียง ปมคนร้าย จี้บอกความจริง จากกรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่ เด็กน้อยวัยสามขวบ ที่ได้หายตัวไปจากบ้านพัก อย่างปริศนา และไปพบศพน้องอยู่ที่เขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตร หนึ่งในแก๊งจำปาใหญ่ หรือกลุ่มเด็กที่เล่นอยู่ต้นจำปาในณวันนั้น ได้เล่าเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งว่า ตอนนั้นที่เล่นใต้ต้นจำปา มีประมาณหกคน ไม่มีเห็นการเคลื่อนที่ของคนร้าย ไม่เห็นลุงพล และรถลุงพล ผู้ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้น ส่วนน้องสดิ้ง นอนเล่นโทรศัพท์ โดยที่หันหลังให้น้องชมพู่อยู่ ไม่แน่ใจว่าหลับหรือไม่หลับ ส่วนแก๊งจำปาอีกคนหนึ่ง ได้เล่าว่า ในวันนั้นก็ไม่แน่ใจว่า น้องสดิ้ง หลับอยู่หรือไม่ เพราะนอนอยู่บนแคร่ ในลักษณะคว่ำหน้า ไม่มีหมอน ก็ไม่ได้สนใจอะไร มารู้ตัวอีกที ตอนที่น้องสดิ้งมาถามว่า เห็นน้องชมพู่ไหม ส่วนกรณีของน้องชมพู่นั้น ก่อนหน้านั้น ตนก็เห็นน้องชมพู่เล่นคนเดียวกับผลมะม่วง แล้วก็ไม่เห็นมีใครเข้าออก ไม่เห็นมีญาติคนไหนด้วย แล้วก็ไม่เห็นคนใส่เสื้อส้ม ส่วนแก๊งจำปาอีกคนหนึ่ง ได้เล่าให้ฟังว่า ถูกสั่งห้ามบอกว่า สดิ้งตื่นหรือหลับ พอย้อนกลับไปในณวันนั้น ตนเป็นคนเดียวที่ช่วยเดินตามหาน้องชมพู่กับสดิ้งในครั้งแรก ณ ตอนนั้นเห็นสดิ้งดูซึมๆ พูดว่า น้องหาย แม่จะดุ ต่อมา หนึ่งในแก๊งจำปาอีกคน ที่เล่นอยู่ตรงใกล้จุดน้องชมพู่ได้หายตัวไปนั้น ได้เปิดเผยว่า วันเกิดเหตุ น้องสดิ้งไม่ได้นอนหลับ แต่เห็นนอนคว่ำหน้า เล่นโทรศัพท์หน้าบ้านตัวเอง จากนั้นวันถัดมา น้องสดิ้งก็มาพูดกับตนว่า แม่บอกว่า ขอให้ตัวเองโกหกนักข่าวว่า ตอนที่ชมพู่หาย ตัวเองนอนหลับอยู่ แล้วขอให้ตน กลับคำให้สัมภาษณ์ บอกว่า น้องสดิ้งหลับ ตอนที่น้องชมพู่หายตัวไป หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้รายงานความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ว่า ช่วงกลางเดือนมิถุนายน น้องสดิ้ง พี่สาวของน้องชมพู่ เคยให้การว่า ในวันเกิดเหตุนั้น ตัวเองนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ อยู่ภายในบ้าน และเห็นน้องเล่นบนถนนโดยตลอด จากนั้นก็เผลอหลับไป ในช่วงเวลาที่น้องหายตัวไปพอดี ทางด้านพลตำรวจเอก สุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธร จังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบ นครบาล ได้กล่าวถึงกรณีนี้ว่า หากเรื่องที่แม่สั่งให้น้องสดิ้งโกหกว่าหลับ เป็นความจริงนั้น เรื่องนี้มีผลทางคดีแน่นอน และการที่เด็กๆแก๊งจำปา ได้ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ เท่ากับว่า รู้ว่าณวันนั้นได้เกิดอะไรขึ้น และไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของใคร ดังนั้นจึงอยากให้ตำรวจตรวจ ดี เอ็น เอ แม่ พ่อ น้องสดิ้ง และน้องชมพู่ว่า มีความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างไรบ้าง แม่น้องชมพู่น่าจะบอกความจริงได้แล้วว่า วันนั้นเกิดอะไรขึ้น ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย คนเราโกหกคนอื่นได้ แต่โกหกตัวเองไม่ได้
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ